มาดูวิธีการแก้ไขปัญหาหัวพิมพ์ตันแก้เองได้เพียงแค่ ห้า นาทีนะคะ ก็จะเป็นเครื่องปริ้นของ Brother ที สามศูนย์ศูนย์ หรือว่า ที สามหนึ่งศูนย์ ที ห้าศูนย์ศูนย์ หรือ ที ห้าหนึ่งศูนย์ ดับเบิลยู นะคะ ใช้เวลาแก้ไขเพียงแค่ ห้า นาที ถ้าหัวหมึกตัน หัวหมึกสีไม่ออก สีเพี้ยนหรืออะไรลองทำกันดูนะคะนำมาจากในช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้แก้ปัญหา ในการทำงานเครื่องปริ้นของเราด้วย
เนี่ยครับผมคือตัวเครื่องนะครับผมของ Brother นะ ไม่ว่าจะเป็นอ่า ที สามหนึ่งศูนย์ ที ห้าร้อย ดับเบิลยู ที ห้าหนึ่งศูนย์ พวกนี้จะใช้งานคล้ายๆกันนะครับผมก็คือถ้าเรานะครับผมสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวเครื่องแล้วนะครับผมโดยการเข้าไปนะครับเมนูใช่ไหมครับเข้าไปตรง maintenance แล้วกดโอเคนะครับกดเลื่อนลูกศรแล้วเรามา clean แบบเนี้ยเนี่ยฮะคือเราสั่งล้างหัวพิมพ์แบบนี้แล้วมันไม่ออกใช่ไหมครับผมมันมีอีกหนึ่งวิธีก็คือเราจะเข้าไปล้างหัวพิมพ์ในตัวหน้า maintenance mode หรือหน้า safe mode ของตัวเครื่องนะครับ ปกติเนี่ยอ่าลูกค้าหรือ user ที่ใช้งานทั่วไปเนี่ยจะจะไม่ค่อยรู้นะครับส่วนมากจะเป็นช่างนะครับที่ที่อาจจะเข้าไปล้างหัวพิมพ์ในหน้านี้นะครับผม เบื้องต้นนะครับ วิธีจะเข้าไปหน้า maintenance mode นะครับผมเราไม่ต้องปิดเครื่องนะครับผมแต่เราถอดปลั๊กออกเลยให้เครื่องดับนะครับผม นี่นะครับพอเราถอดปลั๊กออกเครื่องจะดับนะครับผมจากนั้นนะฮะผมให้เรานะครับ กดปุ่มนะครับโมโนนะครับผมปุ่มนี้นะค้างไว้นะครับ แล้วเสียบปลั๊กนะครับผม จากนั้นรอให้เครื่องขึ้นตรงคำว่า maintenance แบบนี้เห็นไหมครับผมแล้วเราก็ปล่อยนะครับผมให้ดูใกล้ๆนะครับผม นี่ครับ พอเครื่องขึ้นหน้า maintenance แบบนี้แล้วใช่ไหมครับผมเราจะกดเข้าไปล้างหัวพิมพ์นะครับผมให้เรากดนะครับผม เจ็ด นะครับผมหกหกนะครับผมโดยกดปุ่มนี้นะครับผมลูกศรบวกขึ้นไปนะแต่ถ้าใครมีปุ่มตัวเลขนะครับ ให้กดเจ็ดหกหกเลยนะครับผมแต่ตัวนี้มันไม่มีตัวเลขมันจะมีแค่ลูกศรขึ้นนะครับ ผมจะกดนะครับ ผมเป็นเจ็ดนะครับผม ดูนะครับ ผมตัวเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็โอเคนะครับผมแล้วก็ หกนะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็หกอีกทีนึงนะครับผม โอเคนะครับผมจากนั้นกดปุ่มนะครับผมปุ่มนี่ฮะ โมโนนะครับผม เครื่องจะทำการล้างหัวพิมพ์แบบขั้นสูงหรือแบบพิเศษนะครับผม นะฮะ อาจจะใช้เวลานานนะครับ ประมาณห้านาทีนะครับผมนะฮะเพื่ออที่เครื่องจะทำการล้างหัวพิมพ์แบบพิเศษนะครับผมถ้าเราล้างขั้นตอนแบบนี้แล้วนะครับ ยังไม่ออกนะครับ ผมแนะนำให้ยกหาช่างนะครับผมเพราะว่าถ้าจะให้มาแกะเครื่องเองเนี่ยก็อาจจะลำบากแต่ถ้าใครอยากจะแกะเครื่องเองไปดูในคลิปในช่องของผมได้นะครับ ผมมีสอนแกะนะฮะผม อันนี้ก็รอก่อนนะครับ เดี๋ยวเครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จเดี๋ยวเรามาทำการ test อีกรอบนึงนะครับ ว่าหัวพิมพ์มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม จากนั้นนะครับหลังจากที่เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมเราก็ทำการ test หัวพิมพ์นะครับได้เลยนะครับผ่านหน้านี้นะครับโดยการกดนะครับศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้าก็คือถ้าเครื่องของใครมีตัวเลขนะครับก็กดศูนย์กับเก้าได้เลยแต่ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็กดบวกไปนะครับผมศูนย์เห็นไหมครับแล้วก็โอเคนะครับผมแล้วกดไปเก้านะครับผม เก้าเห็นไหมครับผมแล้วก็โอเคนะครับแล้วกดปุ่มนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเครื่องจะทำการ test ออกมานะครับผมเมื่อกี้เรากดศูนย์เก้าโทษทีฮะเราไม่ต้องกดปุ่มนะปุ่มนะครับผมเดี๋ยวเครื่องมัน test ออกมาเองนะฮะ อ่า ครับผมตอนนี้เครื่องนะครับก็สีออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมใช้งานนะครับผมเห็นไหม ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการล้างหัวพิมพ์นะครับ test อีกทีหนึ่งนะครับโดยการกดปุ่มศูนย์เก้าคือการ test หัวพิมพ์นะนี่นะครับผมศูนย์นะโอเคแล้วก็กด เก้านะครับโอเคนะครับผมนี่แล้วจากนั้นก็รอนะครับเครื่องจะทำการ print test ออกมานะครับผม เห็นไหมครับผมหัวพิมพ์ก็ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมใช้งานเนาะหลังจากนั้นนะครับผมเราจะกดออกไปหน้าปกตินะครับผมเราก็กดปุ่มเก้าเก้านะครับผมเก้าสองตัวนะฮะเครื่องก็จะกลับออกไปหน้าปกติคือหน้าพร้อมใช้งานนะดูนะครับผม เก้านะครับโอเคแล้วก็เก้าอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมจากนั้นเครื่องก็จะกลับออกไปหน้าปกตินะครับเครื่องก็จะพร้อมใช้งานนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นวิธีล้างหัวพิมพ์แบบง่ายๆนะครับโดยที่ใครๆก็สามารถทำเองได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ